จอดรถตรงเส้นนะครับ แต่โดนคนจอดรถเบี้ยวด่ากราด คือ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปเจอ ข่าวนี้นะครับ ในทั้งในแบบ แอปแดงแล้วก็ในโซเชียลนะครับ แล้วก็เลยเข้าไปดูก็แบบเลยอยากมาเล่าให้ฟังนะครับ คือ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ผมมีตัวละครสองตัวแล้วกันนะ เอายี่ห้อรถแทนนะครับ คือพี่เกียร์นะครับ เค ไอ เอ รถยี่ห้อเกียร์นะครับ กับพี่วอนโวนะ ก็พี่เกียร์นะครับ แกไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ กับครอบครัว แล้วก็จอดรถก็มีเด็กโบกรถ แกก็จอดเข้าซองของแก แล้วแกก็แบบตัดเป็นเส้นนะครับ แล้วก็เข้าไปในร้านอาหารสั่งคงสั่งข้าวประมาณ สิบห้า นาทีก็ เด็กโบกรถก็มาตามแกนะครับ บอกว่าให้มาที่รถหน่อย แกก็งงๆว่ามีอะไรเหรอ พอไปถึงปุ๊บก็คือไปเจอรถที่จอดอยู่ข้างๆที่ติดกันนะครับ เป็นพี่วอนโวก็คือ พี่วอนโวไปถึงพี่วอนโวก็ ด่าเละเลยนะครับ ว่าแบบว่าจอดรถภาษาอะไรแบบว่าแล้วจะให้เขาขึ้นยังไง คือด้วยความที่ เกียร์มันรถคันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนคันข้างๆอ่ะพี่วอนโวอ่ะเขาจอดเอียงมา มันก็เลยเหมือนมันแคบแล้วมันเหมือนกับ เปิดประตูรถไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น ก็ พี่เกียร์แกก็งงไงว่า เอ้า แกก็ถ่ายให้ดูนะครับ ในคลิปว่าแบบ เอ่อ เขาจอดตรงแล้วเขาผิดตรงไหน ประมาณนั้นนะครับ ทางพี่วอนโวแกก็โวย อ่ะมึงมาดูนี่นะครับ ก็คือเหมือนมันเดินไปชี้ให้ดูว่า เหมือนกับตั้งแต่หัวแถวอะที่จอดจอดกันมา มันจอดเบี้ยวมาตลอดนะครับ จนมาถึงคันแก แกก็เลยต้องจอดเบี้ยว ก็คือบอกว่าทางนั้นบอก เอ้า พี่เกียร์ก็บอก เอ้า ก็ผมจอดตามบรรทัดฐาน ฝั่งนั้นก็แบบ บรรทัดฐาน คำหยาบนะครับ แล้วก็บอกว่า มึงดูนี่ มันเบี้ยวมา มันแบบเหมือนบรรทัดฐานของความเบี้ยวมันมาตั้งแต่แรก ดังนั้นแกก็ต้องจอดเบี้ยวด้วย ถ้าแกจอดตรงแปลว่าแกผิด อันนี้คือสิ่งที่บอกทางทางพี่วอนโวบอกว่า สังคมมันมาอย่างนี้ แกก็ต้องทำตามอย่างนี้ กลายเป็นว่าคนที่จอดตรงเส้นน่ะผิดนะครับ แล้วก็แบบขึ้นมึงขึ้นกูอะไรเงี้ย และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของแบบ ผีเน่ากับโลงผุนะครับ เพราะว่า เมียก็อยู่ในเหตุการณ์นะ เมียก็ไม่ปรามผัว แล้วเมียก็แบบแต่เมียใจเย็นหน่อยนะครับ ไม่ได้พูดหยาบไม่ได้เสียงดัง แต่ก็แบบว่า มาแต่เหมือนกับมันจะมีคลิป แล้วก็บอกว่าประมาณว่า ทางตัวพี่เกียร์เดินมาถึงปุ๊บ ทำไมพี่เกียร์ถึงพูดว่าผมผิดตรงไหน ก็ในความจริงเขาก็ไม่ผิดนะ เพราะเขาจอดตรงเส้นจริงๆนะครับ ประมาณนั้นก็รูปในอันนี้ของเป็นเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ที่ที่แบบเขาถ่ายแล้วก็ทำมาให้ดูนะครับ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่เกียร์เนี่ยจอดแบบตรงเส้นนะครับ ส่วนพี่วอนโวอ่ะเบี้ยวก็พี่วอนโวแกก็เหมือนเดินไปหยิบอะไรที่รถนะครับ แล้วก็แบบเหมือนทางพี่เกียร์ จริงๆผมนับถือนะว่าแกใจเย็นแล้วก็พูดสุภาพนะครับ ผมพี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมึงกูแล้วก็คำหยาบนะครับ แล้วก็สุดท้ายพี่เกียร์แกก็แบบ แกก็ออกแกก็ถอยรถให้นะ แกก็ขยับเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งออกไปได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะโอเคเข้าใจว่ามันจอดเบี้ยวกันมาตลอดแต่อีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นฝั่งคนนั่งใช่ไหมครับมันสามารถเปิดได้เข้าได้ ก็แค่เปิดประตูแล้วก็ปีนข้ามไปฝั่งคนขับแล้วก็ขับออกมาไม่เห็นจะมีอะไรเลยเหมือนกับเวลาเราไปจอดริมถนนบางที่ที่แบบมันติดกับต้นไม้หรือติดกับกำแพงแล้วฝั่งคน ขับลงไม่ได้ผมก็ปีนออกนะก็ไม่เห็นจะใช่เรื่องใหญ่ที่จะต้องมาแบบ มึงกูเกรี้ยวกราดแล้วก็ถ้าไปอ่านในคอมเมนต์เขาก็บอกว่า ไม่เห็นต้องโมโหเบอร์นี้แค่แบบพูดดีๆว่าเออช่วยเลื่อนรถให้หน่อยครับขึ้นรถไม่ได้ก็ก็แค่นั้นจริงๆนะครับผมก็ก็มองอย่างนั้นเหมือนกันก็ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องแบบโมโหเบอร์นี้นะครับไม่รู้แบบแกดื่มมาหรือเปล่าเนาะแล้วก็สุดท้ายนะก็ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์พี่เกียร์พี่เกียร์ก็บอกว่า เออแกก็ไม่ธรรมดานะแกก็เป็นเจ้าของร้านจิวเวลรี่นะแต่แกก็บอกว่าแกก็งงเหมือนแกก็โพสต์ใน Facebook นะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ก็บอกก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องแบบ คนทำถูกกลายเป็นคนผิดนะครับประมาณนั้นแล้วก็แกก็มีไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเพราะเหมือนถ้าถ้าใครพอแกเล่าผมก็ไปสังเกตอีกรอบนะเหมือนจังหวะมันจะมีจังหวะที่พี่วอลโว่อะ แกไปเปิดประตูรถและทางฝั่งนั้นถามว่าทำอะไรแล้วเหมือนไปหยิบอะไรสักอย่างที่ทางพี่เกียร์แกก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอาวุธหรือเปล่าแกก็เลยแบบ ขอไปลงบันทึกประจำไว้และประจำวันไว้ละกันเพราะ เหมือนแกสังเกตเห็นว่าในในรถวอลโว่อ่ะมีอุปกรณ์การเล่นฮอกกี้ซึ่งมันเป็นกีฬาของคนที่แบบ มีเงินอ่ะและขับวอลโว่ก็ต้องมีเงินอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นผู้มีอำนาจใดๆใดๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแกก็แบบ ไปลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อแบบความปลอดภัยของตัวแกนะครับ ก็ <laughs> งงมาก แล้วก็อันนี้พอพูดถึงเรื่องนี้มันจะมี กรณีอีหยังวะอย่างนี้นะครับก็คือมันจะมีอันเนี้ยที่ผมทำไว้นะครับก็ เอ่อ ภรรยาไปนั่งสตาร์บัคแล้วคุยโทรศัพท์เสียงดังมีคนเตือนปรากฏโทรตามผัวมาให้ผัวมาด่าคนห้าม อันนี้แบบโหยอดถล่มทลายคอมเมนต์ถล่มทลายมากนะครับใครใครมีเวลาเดี๋ยว <laughs> ไปดูได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือแบบ เอ่อในโรงหนังผู้ใหญ่เตือนเด็กว่าอย่าทำเสียงดังปรากฏ แม่เด็กมาดักรอตบอยู่ด้านนอกโรงหนังนะครับคือแบบ อะไรก็ไม่รู้แบบเออมันมีคนอีหยังวะบนบนโลกใบนี้จริงๆนะครับก็ถ้าใครมีเวลาก็ไปดูกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทั้งสองอันไว้ในตัวช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ใครอยู่ฝั่งพี่เกียร์หรืออยู่ฝั่งพี่วอลโว่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ